เรียบร้อย สวัสดีครับทุกคนครับ บกจรมาแล้ว บกจรมาแล้วนะครับ เต็มระบบครับ ถนนเทียนร่วมมิตร ช่วงแยกผังเมืองนะครับ นี่ครับ เต็มระบบ เต็มระบบอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วด้วยความสุภาพครับ บกจร หรือจราจรกลางนะครับ จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าลืมครับ สวมหมวกกันน็อก ต่อภาษีนะครับ ให้เรียบร้อยพก สำเนา สำเนารถนะครับให้ชัดเจนนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือใบขับขี่นะครับ อย่าลืมอย่าลืมนะครับพกออกมาเด้อ ฝากแล้วกันนะครับ พี่น้องชาวเขตห้วยขวางนะครับนะอืมชมคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ก็บอกต่อกันแล้วกันนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ ในเขตนครบาลที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ชอบออกมานะครับกวดขันวินัยจราจร ครับช่วงนี้ตำรวจขยันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านควันดำ กลางคืนตกกลางคืนก็เป็นด่านเมานะครับนะจราจรกลางนี่ก็ถือว่าเป็น หน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่เราจะเห็นบนท้องถนนนี่เกลื่อนเลยนะครับนะเนี่ย <laughs> บอกเลยนะครับนะ เออพี่น้องประชาชนก็ตั้งคำถามนะครับ ในแต่ละวันเลยในคอมเมนต์มานะครับ อยากจะให้นะครับ รัฐบาล ยกเลิกเปอร์เซ็นต์รางวัลนำจับเนี่ยออกจากระบบนะครับ อืมมันจะไม่ได้เป็นข้อคอรหานะครับ ว่าตำรวจนี่ที่ขยันกันทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหลายสนหลายพื้นที่โอ้โหนะครับนะเศรษฐกิจมันพี่น้องประชาชนบอกว่าเศรษฐกิจมันย่ำแย่นะครับนะแต่นะครับมันสวนทางจาก อาชีพตำรวจนะครับวงการสีกากีเนี่ยมันเหมือนมันสวนทางกันมากนะครับคึกคักนะครับนะตลาดนี่เฉากันนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยตลาดนี่ค่อนข้างที่จะเฉานะครับ การท่องเที่ยวเนี่ย รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเฉาแต่นะครับคึกคักนี่จุดตรวจเนี่ยถ้ามาเทียบกันนะผมบอกเลยนะครับโอ้โหถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เข้าตลาดหุ้นได้เนี่ยผมบอกเลยนะครับพริบตาเดียวคนคงกวาดซื้อกันหมดนะครับ <laughs> คงตกไม่ถึงมือ ป้อมประนอมหรอกครับ <laughs> อ่ะนะครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับนะใส่ใจเรื่องกฎจราจรใส่ใจเรื่อง กฎหมายจราจรนี่ถือว่ามันใกล้ชิดตัวเรานะครับออกจากบ้านนี่ก็เจอแล้วนะครับตำรวจบางทีก็ไปเจอจุดยืนดักนะครับตามมุมตามซอกตามซอยบนทางด่วนนะครับมีทุกอย่างนะครับ อืมเอาไปคิดเองแล้วกันผมก็ไม่กล้าพูดว่าที่เขาทำเนี่ยก็เพราะแสวงหาผลประโยชน์กับรางวัลนำจับนะอันนี้ไม่กล้าพูดอย่างนั้นแล้วกันเออเขาก็คงทำตามหน้าที่เขาแหละครับนะผมเป็นคนโลกสวยนะครับผมก็ต้องพูดไปลักษณะแบบนี้อืมบางคนก็ไม่เข้าใจก็หาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อีกอ่ะนะครับทุกคนอย่าลืมครับออกจากบ้านสวมหมวกกันน็อก ถ้านะครับสวมแล้วตำรวจเขาก็ไม่จับหรอกถ้า <laughs> เนาะ